มาต่อกันเลยโอเคนี่เอซหนึ่งสามศูนย์นะครับผมสเปกเตอร์หืป้อมปืนกล GA 12สิบสองอัตราการยิงหนึ่งพันแปดร้อยอันนี้ป้อมปืนระเบิดโอ้โหหู้หูห,ห,หมีสาบปืนนี่ว่าสุดยอดโอเคมาลุยกันโอเคเดฟอร์บ,บวันที่สอง เวลาที่สี่เทรสเซียโอเคทำแล้วมีสามปอปปืนนี่ว่าโอเคเห็นเพื่อนแล้วอด่ยิงนะก่อนที่จะมีป้าหมายออกมาเพราะมันเป็นเพื่อนกด F ื่อดูกล้องโอเคนุ่นนุ่นนุ่นเอ่อเห็นศัตรูอยู่ตรงโบนนะครับโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค โอเคกำล <Third S 2> ังคุยก <scary. S 3> ันอย่าเพิ okay. ่งย yeah. okay. ิงนะอย่าเพิ่งยิงไปที่โบสโอเคโอเคมีรถกำลังมาโอ้มีรถกำลังมามีคนออกมาจากโบสเออมีคนติดอาวุธด้วยนะครับผมโอ้อะละยิงโอเคยิงยิงแต่ว่าอย่ายิงโบสนะ เออมีตัววิ่งอยู่โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเรียบเรียงเรียบเรีงมีศัตรูอยู่ตรงทุ่งหญ้านะครับผมเห็นแล้เห็นได้เร่าเห็นเร่าข้าเลยข้าเลยโอเคเฮ้โอเคโอเคเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาโอเครีบยิงรีบยิงเดี๋ยวเขาเอาทีไปฆ่าคนนั้นโอเคไปเอาอีกคนนึง เนียเนียโอเคโอเคช้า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 โอ้ดีดีมากโอเคมีคนอยู่ตรงนั้นโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยกำลตามกำลังตามโอเคมีคนกำลังไปมีคนกำลังวิ่งตามพวกมันหน่อยโอเคเดี๋ยบร้อยรียบร้อโอเคได้แล้วเดี๋ยวไปหาคนอื่นไปหาคนอื่น โอ้น่าจะติดแน่ดูอยู่ไหนกันอยู่ไหนโอ้โหศัตรูอย่างเยอะศัตรูเยอะมากเลยครับโอเคเห็นแล้วโอเคอ่าเดบลยดีมากโอเคลิฟต์ลิฟต์จริงลิฟต์จริงเขาเข้าไปอีกแล้วโอเคมีศัตรูบนถนนโอ้ยิงได้ดีมากเลยนี่คือหน่วยที่โฮคนลากัลันโดดยิงอยู่ที่โบสถ์เนี่ยแล้วก็กำลังไปที่ถนนทางด่วน ยิงต่อไปนะพวกโอเคล้วเดี๋ยวเราจะดูทางให้นะเออมีตรงรถอ่ะหูเต็มเลยเอาเลยบึ้มโอเคโอ้โหสวยซื้อพร้อมแล้วโอเคแน่ไข่อ่ะโอเคกำลังสแกนอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงโอเคเป้าหมายดีเซร็จแล้ว โอ้มีศัตรูเยอะเลยเยิงโอเคเรียบร้อยเพียโอ้อโอเคเคลียนแล้วครับโอเคแปบนึงแป๊บนึงอ่าเรียบร้อยอืมสวยเฮียเขียหน่อยเอาเมกเอ่อเนี่ยเห็นแล้วเห็นล้วแล้วโอเคดีมาก Bên tôi tôi quay lại. Homing a kitoana. Set scan rage. Okay, cassa cano. Clean up that signal. You nagan there. Okay, lammi lodu. Do not engage. I really do not dạ lốt nha. lốt. เพราะมันเป็นประชาชนพอที่อยู่บนพื้นก็เราไปหาดูดิแต่อย่าเพิ่งไปยิงรถนะจ้กว่าจะเคลียร์แล้วโ้เราบรรทุกสวยดีเขากลัวจะตายเรามากรถไว้แล้วไปดูแสงหน่อยโอเคเราเห็นสัญลักษณ์แล้วพวกเราอย่าเพิ่งยิงรถนะจนกว่าจะเห็นสัญลักษณ์เพพอย่าเพิ่งยิงจนกว่าจะเห็นเขาเป็นเพื่อนเรา มีคนอยู่ตรงรถนะครับโอเคอเขีเย์แล้วเอาละกลับมาหน่อยมีบุคคลอยู่ตรงนั้นอยู่ไหนอะท่าหมายรีเซเ็ตอ๋อมีกับกะะดักเออเราจะยิ่ตรงไหนดีครับท่านเห็นแห่งน้ำหรือเปล่าโอเคแห่งทงน้ำแล้วแล้วพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย เห็นแล้วครับเออเป็นถนนแคบๆ่ะเห็นรอเปล่าเห็นแล้วก็มาอยู่อยู่ตรงหมู่บ้านนะนายน่าจะไปดูตรงแทงน้ำหน่อยนะเออพวกเรามีปัญหาตรงหมู่บ้านนะเออแป๊บหนึ่งนะครับเออมันก็มีถนนอยู่ตรงทางด่วนครับผมพวกเราจะไปที่หมู่บ้านกันนะเกพวกเรามีศัตรูอยู่ตรงถนนครับ มีศัตร mm ูกำลังด ah, ักซ okay. uh ุ huh. ่มอยู like ่ตรนถนนอยู่ตรนต้นไม้โอ้มีคนยิง RPG ครับผมเอาละไปเคลมหมู่บ้านกันโอเคเห็นแล้วนี่ไงนี่ไงทำอะไรกันเนี่ยยิง RPG ทำไมนเรลาโดนุจมตีต้องการความช่วยเหลือโอเคเคียะเคียมีคนอยู่บนหลังคาเอ่อตรงไหนเหรอ โอเคตรงนั้นแหละยิงระเบิดอ่าค่าได้ดีมากมีมีส่งเหลืออยู่เจ๋งโอเคอุ้ยโทษทีผู้หญิงในี่นเนี้ยโอเคโอเคดีมากดีมากดีมากโอเคกำลังตามหาอยู่ก็มันเบอื่อมองไม่ค่อยเห็นเลย มีคนอยู่ตรงรถไหนอะอ๋อนี่ไไอ้นี่ใช่ไหมย,ยิงอะโอเคกำลังสแกนอยู่ก็มันเบืออ่อมองแทบไม่ค่อยเห็นเลยโอ้โหอุ้ยอันนี้อันนี้ใหญ่ฮะโอเคไปเคลียร์หน่อยอยู่ไหนกันเนี่ย พวกเราถึงจุดหล่นจอดแล้วนะครับโอเคกำลังลงจากรถอ่าก็ได้ครับหน่วยที่หกกำลังลงจากรถใช่ไหมเออเดี๋ยวพวกเราจะเคลียให้นะอย่าพิ่งยิงสิ่งที่กระพริบนะแล้วผมพวกเขาเป็นเพื่อนเราจะยิงแต่พวกนั้นยิงได้เลยเดี๋ยวเข้าที่ไปทำลายโอ้สวยมากอเฮ้อันนี้เยอะอันนี้เยอะยิง อ네ุ้ยระเบิดบึ้มโอ้โหโหเน่ลองยิงพวกที่มันอยู่ตรงเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคเข้าไปอีกแล้วมันมีตัววิ่งนะครับผมนู่นหญ่นู่นใหญ่เห็นแล้วเห็นแล้วโอเคได้อยนนนนนสองตัวตัวเรียบร้อยเรียบร้อยดีมากโอ้โหเพียบเลยโอ้โหโหเพียบเลยไปไหนครับไปไหน มืพร้อมแล้วนี่เพื่อนเราใช่ไหมใช่ใช่ใช่อ้นนี้ศัตรูศัตรูอย่างเยอะเลยโอ้โหโอ้โหโหสวยมากยิงมีคนกำลังมาอ่าดีนี่ดีดีนินดดีโอเคหมดหรือยังเฮ้ยเฮ้ยเยอย่าเกินอย่าเกินโอเค บึมเคพอเราถึงแล้วโดนศัตรูร้องครับต้องการการเสริมจะยิงหน่อยจะยิงหน่อยพอผู้กันคนเยอะเลยไปไม่ทันแล้วอันนี้ศัตรูใช่ไหมเดือพื่อนเฮ้ยนายยิงใครเพื่อนไปนะยิงศัตรูหน่อยไม่ใช่ยิงเพื่อนขอโทษครับขอโทษอ่าดีมากดีมาก กี่ตัวเนี่ยเอ้ยเนี่ยเนี่โยโอเคเฮ้ยมีฮอกกำลังมานะยิงระวังหน่อยโอเคโอ้โหโอ้เยอะเลยบึมยิงไม่ได้เอกไม่ถึงจะยิงตรงนู้นมีหมดหรือ,อยังอันนี้เพื่อเราเพื่อเราอันเนี้ย เฮ้ยจะยิงนู่นน่ะยิงไม่ได้ <laughs> จะยิงตรงนูน้นเห็นไหมดูอโอเคขอบคุณนะที่ช่วยเหลือเรากำลังไปที่ฮอโอ้นี่มันสวยจริงๆโ <Okay, S 2> อเคเข้าไปเข้าไปยิงนี้ยิงนี้เรียบร้อยเรียบร้อยโอเคมันก็มันเบื่อ เอาล่ะ V I P ถูกเก็บตัวแล้วดีมากทุกคนโอเคกาลังกับฐานเรียบร้อยนะครับผมยิงนีบึ้ม,มระเบิดโคตรใจโอเคอน,นี้ปืนระเบิดนะครับเรียบร้อยเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ